สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ DJI Product Specialist จาก DJI Experience Store ค่ะ คลิปนี้นะคะ อุ้มจะมารีวิว DJI AVATA 2 หลังจากที่อุ้มได้ไปลองบินจริงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้มรู้สึกว่าอุ้มชอบฟังก์ชันของ DJI AVATA 2 มาก ๆ เลย ความรู้สึกแรกนะคะก็คือ 1. DJI AVATA 2 บินง่ายขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ 2 นะคะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็คือยาวนานขึ้นด้วย จากแบตเตอรี่เดิมเนี่ยเขาจะบินได้ 18 นาที รุ่นนี้นะคะบินได้ถึง 23 นาที บินกันแบบจุกๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะในเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักของเขานะคะจะเบาขึ้น รุ่นเดิม 410 กรัม รุ่นนี้ 377 กรัม แต่ว่ายังคงต้านแรงลมได้ดีเหมือนเดิม 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเลเวล 5 นะคะ แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชันที่มีใน AVATA 1 ก็ยังคงมีใน AVATA 2 นั่นก็คือ Total Mode ค่ะ Total Mode แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็น Head Tracking แล้วก็สามารถบินต่ำได้ถึง 25 เซนเหมือนเดิมเลย แต่สิ่งที่อุ้มว้าวมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือฟังก์ชันหรือว่าโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในตัว AVATA 2 เดี๋ยวอุ้มจะพาไปชมนะคะ ว่ามีโหมดอะไรบ้างที่อุ้มชอบมาก ๆ เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่โหมดแรกนะคะ Easy Acro หรือ Acrobatic Mode หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกายกรรมโหมดนั่นเอง ซึ่งตัวโดรนนะคะจะสามารถตีลังกาได้ค่ะ ก็จะมี 180 dip และก็ Flip Mode ค่ะ และสำหรับโหมดแรกนะคะ 180 dip นะคะ จะ dip ออกไปทางด้านข้างนะคะ สามารถ dip ได้ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาค่ะ และโหมดถัดไปนะคะ Flip Mode ค่ะ ซึ่งตัวโดรนนะคะจะตีลังกาได้4ทิศทางเลย โดยการ control ผ่านจอยสติ๊กของตัว Motion ค่ะ และนี่คือตัวอย่างของ Flip Mode อันแรกนะคะ ก็จะเป็น Back Flip ค่ะ ซึ่งจะตีลังกาไปทางด้านหลัง และต่อไปค่ะ Front Flip ค่ะ ก็จะตีลังกาไปทางด้านหน้าค่ะ และ Right Roll ค่ะ ตีลังกาไปทางด้านขวา และสุดท้ายเลย Left Roll ค่ะ คือตีลังกาไปทางด้านซ้ายค่ะ และในโหมดต่อไปนะคะ Real View PIP หรือ Picture in Picture ค่ะ ซึ่งโหมดนี้นะคะจะทำให้เราเห็นมุมมอง 2 มุมมอง ผ่านตัวโดรนแล้วก็ตัวแว่นค่ะ ซึ่งมุมมองผ่านตัวแว่นนะคะ จะมองผ่าน Goggles 3 ค่ะ ก็คือจะมองผ่าน กล้องคู่ด้านหน้าของ Goggles 3 นะคะ ซึ่งจะทำให้เรานะคะ เห็นบรรยากาศรอบข้างโดยที่เรานะคะ ไม่ต้องคอยถอดแว่นเข้าแว่นออกเลยค่ะ แล้วก็สำหรับวิธีการเปิดการใช้งานนะคะ จะมี 2 วิธีค่ะ วิธีแรกก็คือเปิดการใช้งานผ่านตัวแว่นนะคะ ซึ่งเรานะคะจะ เคาะ 2 ครั้งที่ด้านข้างของตัวแว่น Goggles 3 และวิธีที่ 2 นะคะ ใช้งานผ่านตัว Motion ค่ะ เราจะกด 2 ครั้ง ที่ปุ่ม Dial ค่ะ ก็สามารถเปิดการใช้งานได้เช่นกัน และในโหมดถัดมานะคะ เป็นอีกหนึ่งโหมดที่อุ้มชอบมาก ๆ เลยค่ะ Wi-Fi Sharing ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ DJI Avata 1 นะคะ เวลาที่เราจะแชร์ภาพจากตัวแว่นมาใส่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เราจะต้องใช้สายในการเชื่อมต่อ แต่ Wi-Fi Sharing ใน DJI Avata 2 นะคะ สามารถเปิดการใช้งานที่เมนูด้านบนของแว่น Goggles 3 ได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็เปิดการใช้งานที่ DJI Fly ค่ะ แล้วก็เปิดการใช้งานหรือว่าเชื่อมต่อกันได้เลยนะคะ ซึ่งโหมดนี้นะคะทำให้เรานะคะไม่ต้องยุ่งยากเลย แล้วก็ใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และในโหมดถัดมานะคะ Quick Transfer ค่ะ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาจาก AVATA 1 ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ AVATA 1 ของเรา เวลาเราจะถ่ายโอนไฟล์นะคะ เราจะต้องใช้สายในการเชื่อมต่อ หรือนำ Memory Card ออกมาค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ DJI Avata 2 มีการ Quick Transfer แล้วเรียบร้อย เหมือนโดรน Cinematic รุ่นอื่น ๆ เลยค่ะ ซึ่งจะทำให้เรานะคะ ถ่ายโอนข้อมูลได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ และโหมดต่อไปนะคะคือการปรับค่าสายตาในแว่น Goggles 3 นะคะ แว่น Goggles 3 นะคะ สามารถปรับค่าสายตา สายตายาวได้ถึง 200 และสายตาสั้นถ้าปรับในแว่นจะได้ถึง 600 ค่ะ และเขาก็ยังมีเลนส์เสริมนะคะที่สามารถทำให้ตัวสายตาสั้นนะคะ เพิ่มขึ้นได้อีก 200 นั่นเอง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อุ้มชอบมาก ๆ เลยนะคะ ในแว่นของตัว Goggles 3 ก็คือ ตัว Goggles 3 นะคะ สามารถปรับค่าสายตา แล้วก็มันจะแสดงผลในจอของตัวแว่นเลยว่าค่าสายตาที่เราปรับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ก็คือทำให้เรานะคะ สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และมาในของตัวโดรนกันบ้างค่ะ DJI AVATA 2 นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับน้ำหนักที่เบาลง หนัก 377 กรัม แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเดิมหนัก 410 กรัมค่ะ และรุ่นนี้นะคะก็ยังต้านแรงลมได้ดีเหมือนเดิม 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเลเวล 5 ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียงค่ะ เบาลงด้วย รุ่นเดิมนะคะ 82 เดซิเบล รุ่นนี้ 81 เดซิเบลค่ะ แล้วก็มาในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ของกล้องกันบ้างค่ะ เซ็นเซอร์ของกล้องนะคะใหญ่ขึ้น ตัวนี้1ส่วน 1.3 นิ้วนะคะ รุ่นเดิม AVATA 1 1ส่วน 1.7 นิ้ว และมาพร้อมการถ่ายภาพ 12 ล้านพิกเซลค่ะ การถ่ายวิดีโอ 4K 60 frame rate และพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสีค่ะที่เพิ่มเข้ามา รุ่น AVATA 2 นะคะ จะเป็นสี normal แล้วก็ D-Log M รุ่น AVATA 1 จะเป็น normal แล้วก็ D-Cinelike ค่ะ ส่วนค่า FOV เหมือนเดิมเลย 155 องศา และสำหรับความจำนะคะ AVATA 2 Built in มาให้แล้ว 46 กิก ส่วน AVATA 1 Built in มาให้แค่ 20 กิกเท่านั้นค่ะ และก็ระยะเวลาในการบินนานขึ้นด้วย 23 นาที ส่วนรุ่นเดิมนะคะ 18 นาทีค่ะ และทั้งหมดนี้คือโหมดและฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาในตัวโดรนแล้วก็ Goggles 3 นะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงตัว Motion กันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเรียกว่า Motion 3 ค่ะ ตัว Motion 3 นะคะ เล็กกระทัดรัดแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลย เห็นเล็กอย่างนี้นะคะ ใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมงเลยค่ะ และเขาก็ยังมีโหมดที่ใช้งานคู่กับตัว Motion 3 ด้วยนะคะ เรียกว่า AR Cursor ค่ะ AR Cursor นะคะ จะทำให้ตัว Motion ของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเมาส์ในการคลิกเลือกเมนูต่างๆ ในตัวแว่น Goggle ค่ะ วิธีการเลือกคลิกเมนูนะคะ ว่าเราจะเลือกเมนูไหน เราใช้ตัวคันเร่งนะคะ ในการกดเลือกเมนูนั้นๆ ได้เลย ซึ่งโหมดนี้นะคะอุ้มชอบแล้วก็รู้สึกว้าวมากๆเลยค่ะ และนอกจากโหมดฟังก์ชัน AR Cursor ที่เพิ่มเข้ามาใน Motion 3 นะคะ ยังมีอีกหนึ่งการใช้งานที่เพิ่มเข้ามาในตัว Motion 3 นะคะ ก็คือการใช้งานตัวคันเร่ง 2 สเต็ปค่ะ สเต็ปแรกนะคะ เรากดคลิกเข้าไปที่ตัวคันเร่ง เพียงครั้งเดียวค่ะนิดเดียวเลย อันนี้นะคะใช้งานพร้อมกับข้อมือของเราก็คือพลิกไปทางด้านซ้ายก็จะหมุนซ้ายพลิกไปทางด้านขวาก็จะหมุนขวาค่ะ แล้วก็สเต็ปที่ 2 นะคะก็คือกดคันเร่งจนสุดเลย อันนี้ก็คือเป็นการเดินหน้านะคะ ก็คือเป็นคันเร่งเดินหน้านั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะในส่วนของตัว Motion 3 นะคะ จะเป็นการใช้งานคล้ายๆกับตัว Motion เดิมเลย ก็คือในการสตาร์ทหรือว่าสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาก็ยังมีเหมือนเดิมเลยค่ะ และสำหรับการรีวิว DJI AVATA 2 นะคะ อุ้มสรุปให้ง่ายๆเลยว่า DJI AVATA 2 นะคะ บินง่ายมากๆ เหมาะสำหรับมืออาชีพ แล้วก็มือใหม่ที่อยากลองโดรนประเภท FPV ค่ะ เพราะว่า DJI AVATA 2 นะคะ อัปเกรดมาในส่วนของสเปค และก็ฟังก์ชันที่แบบมีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าสำหรับใครที่อยากเข้ามาแบบสัมผัส DJI AVATA 2 นะคะ อุ้มอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาแบบทดลองเล่น และก็จะรู้สึกเลยนะคะว่า DJI AVATA 2 ของเรานะคะ มีฟังก์ชันที่แบบว้าวมากๆ เหมือนที่อุ้มนะคะ ได้ไปทดลองเล่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้า DJI ไม่ว่าจะเป็นโดรน ไม้กันสั่น หรือว่ากล้อง Action Camera นะคะ ก็สามารถเข้ามาทดลองสินค้าได้ที่ DJI Experience Store ทุกสาขาเลยค่ะ เพราะว่าเรามีพนักงานที่ให้คอยให้คำแนะนำหรือว่าสอนการใช้งานรวมถึงขึ้นทะเบียนโดรนให้กับลูกค้าด้วย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะ และในคลิปต่อไป อุ้มจะนำคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับโดรนมาฝากกันเรื่อยๆ ฝากติดตามได้ที่เพจ DJI Experience Store Thailand สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ